ไปโก้ไป
สวัสดียามเที่ยงนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องกวยเจียง พลายแก้วศักใบนะคะแม่ หลังจากช่วงพักเที่ยงนะคะ ควานหมายไปแสดงน้องคำแพงมา ตอนเที่ยงมาเอาน้ำ
เอาหญ้า
เอาหญ้าให้กับแม่ๆนะคะแม่สมใจ แม่ทองคูณ น้องใจบุญนะคะ ที่บ้าน20หลังนะคะ ปรากฏว่า เราเจอของดีนะคะ
เราแปลกใจอยู่
ของดีคืออะไร
ไม่เราแปลกใจอยู่ 2-3 วันแล้ว
ยังไงคะควานหมายช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
แม่ใหญ่ไม่ค่อยกินหญ้าครับ
คุณแม่ไม่ค่อยกินหญ้า
ใช่ครับ
เพราะว่าเราให้อาหารไปนี่เหลือเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ
อ่ะเก็
้
บมาเก็บทุน เก็บ
ใหญ่มากค่ะทุกคน
ทุนมา เก็บมาเก็บ
นะคะ
ทุนมา
ไม่รู้ว่าอากาศจะหลุดนะคะ
โอ้โห
แล้วทีนี้จะได้อะไรเคี้ยวล่ะทีนี้
ทุนมา มีอยู่ครับ
โอ้โหไหนมาดูใกล้ๆสิ ของคุณแม่ไงจะใครล่ะ แม่
พอละเฮิมหนักด้วย
โอ้ นี่ประมาณ
เกือบโล
เกือบโลได้นะคะ
50ได้อยู่50
โอ้โห
ครึ่งโลได้อยู่
ทุกคน
ครึ่งโลได้อยู่
หนักนะคะนี่ ก็คือ 2-3 วันก่อนหน้านี้นะคะเราก็พยายาม สังเกตนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ไม่ค่อยกินหญ้านะคะ นี่คือสิ่งที่เห็นนะคะ ต่อไปนี่จะอันนี้นะควานหมาย
ต้องใช้หญ้าอ่อนอย่างเดียว
ต้องใช้หญ้าอ่อนๆเลยนะคะเพราะคุณแม่ฟันหลุดแบบใหญ่มากค่ะทุกคน อ่ะ นี่นะคะ กรามช้างนะคะหรือฟันช้างนะคะเป็นพุทธคุณ เป็นของดีนะคะแม่ๆดูเศษหญ้านะคะ ท่านใดที่อยากจะบูชานะคะ ก็ ติดต่อสอบถามทักแชทเพจมาได้เลยนะคะนี่แบบ ถือขนาดนี้ยังหนักอะคิดดู ถือแค่ถือนี่ยังหนักเลยค่ะ คิดว่า1 กิโลได้อยู่นะ โอ้โห แล้วแม่จะได้อะไรเคี้ยวล่ะทีนี้ เป็นห่วงคุณแม่มากนะคะต่อไป จะกินหญ้าลำบากนะคะแม่ๆต่อไปจะกินหญ้าลำบากแล้วเพราะว่าฟันแกร่วงนะคะ นี่คือเหตุผลว่า ทำไมช้างที่มีอายุถึงแบบ ต้องให้กินอาหารแบบพิเศษพิเศษนะคะ เนี่ยแล้วคือเหตุผลด้วยว่าทำไมเราพยายาม ดูแลแล้วแต่ว่าแกไม่ค่อยอ้วนนะคะ เพราะว่าฟันไม่ดีนี่เองนะคะ เวลากินก็จะหลุดจะร่วงนะคะแม่ๆแกก็จะกินเลือกเพราะว่า กินอาหารที่แข็งๆไม่ได้นะคะ
เริ่มเด่น
นี่นะคะแม่โอ้ยแม่คุณแม่เอ้ย
นี่แม่รอดนี่
ทำยังไงทีนี้
คุณเริ่มเล็กเยอะดู คุณเริ่มเล็ก
แม่ก็ท่านใดอยากจะบูชาก็สอบถามกันมาได้นะคะ
แม่คุณ
ดูค่ะ หญ้ายังติดแข้วอยู่เลยนะคะดูค่ะ กรามนะคะ ฟันกราม
มัวนู้นะ ถูกแซ่ล็อกล้อยี่จุดปะ
นะคะ โอ้ย เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ สงสารจังเลยทีนี้จะได้อะไรเคี้ยวหญ้านะคะ เราต้องบำรุงกล้วยบำรุงอะไรแล้วนี่ควันไหม
ใช่
เพราะว่ากินหญ้าไม่ค่อยได้นะคะเนื่องจาก
ผมพยายามดูอยู่นะ
ฟันแกไม่ดีนะคะแม่เพราะว่า
ผมพยายามอยู่ว่าซีกไหนนั่น
เพราะว่าถ้าออกขนาดนี้ต่อไปก็คือจะเคี้ยวลำบาก
โอ้ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ด้วยนะคะแม่ โอ้ยคุณแม่ก็คืออายุก็ประมาณ40นะคะเป็นคุณแม่ของพี่แก้วนะคะเป็นคุณแม่ของพี่แก้วพี่แก้วเป็นช้างลูกแรกนะคะเชือกแรก นะคะแล้วก็มี ลูกๆอีกทั้งหมด4เชือกนะคะ ทั้งหมด4เชือกเลยนะคะ ก็ เป็นกำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะกินน้ำเยอะๆจะได้ถ่ายง่ายๆนะคะ
ป้ายหอยอีพึ่งแล้ว คือหอยอีพึ่งนะครับ
ไม่หรอก ไหนควันไหมมีอะไรจะฝากแม่ๆไหมคะ
<laughs> ก็ ขอบคุณนะครับเราไปเจอกันอยู่งานช้างเนาะ
เจอกันอยู่งานช้าง
ครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้คือฟันซี่สุดท้ายแล้วนะครับ
ต่อไปก็จะเคี้ยวอะไรลำบากแล้ว
ที่ ก็ถ้ายังเด็กอยู่ก็มาเขายังมีงอกมาอีกครับอันนี้คือ สุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่า
เหมือนคนแก่เลยเนาะไม่มีฟันล้อเลยแหละเนาะ
ใช่ครับไม่รู้ว่าจะเหลืออีกประมาณ กี่อันครับเพราะว่าช้างเขาประมาณ เรียงกันเป็นแถวตรงๆครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าออกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ
ถึงว่ากินอะไรก็กินลำบากนะคะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ น่าจะเป็นฝั่งซ้ายครับเออฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาครับฝั่งขวา ก็น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย
ควานหมายจับดูประมาณ1 กิโลได้ไหม
เกือบ
เกือบหนักเลยเนาะ
ครับ 80ได้อยู่ครับ
ค่ะ แม่เกือบโลนะคะเกือบโลนะคะ
เกือบโลครับ
โอเคนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ของเราด้วยนะคะ ต้องบำรุงกันเยอะๆแล้วอาหารแข็งๆกินไม่ได้แล้วนี่ โดยเฉพาะอ้อยก็ต้องตัดเป็นลำเล็กๆนะคะแม่ๆ แกเลือกอาหารนะคะเราก็สังเกตดูประมาณ 2-3 วันแล้ว ที่แกกินเหลือนะคะ กินอาหารเหลือๆดูจากลำต้นนะคะแม่ๆดูนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับช่องกวยเจียงและเพจกวยเจียงพลายแก้วศักดิ์บุญมีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ครับ